สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้พาชมสร้างหลังที่ 4 นะครับ ก็คือวันนี้แมคโครมาขุดหลุม footing นะครับ ก็คือจะเริ่มสร้างหลังที่ 4 แล้วนะครับ หลังแรกหลังที่ 1 หลังที่ 2 หลังที่ 3 เนี่ยก็ กำลังสร้างไปเรื่อยๆนะครับ ก็ใกล้เสร็จแล้วนะครับ หลังที่2เนี่ยกำลังฉาบอยู่นะครับ หลังที่ 2กำลังฉาบอยู่ หลังที่3เนี่ยติดบัวแล้วติดฝ้าแล้ว เดี๋ยววัน2วันก็สีมาลงแล้วนะครับ หลังแรกก็เหลือแค่ปูกระเบื้องในบ้านนะครับ แล้วก็เทพื้นรอบบ้านทำโรงรถครับ ก็เหลือนิดหน่อยนะครับ เพราะว่ารอทำถนนโครงการอยู่นะครับ ถ้าทำถนนโครงการเนี่ยก็จะ ทำหลังแรกให้จบนะครับ รอทำถนนโครงการเราก็จะจบหลังแรกนะครับ แล้วก็วันนี้จะพาชมหลังที่4นะครับ หลังที่4เนี่ย เพิ่งทำเขื่อนเสร็จนะครับทำเขื่อนเพราะว่าหลังที่4ติดคลองลำกระโดงนะครับ เดี๋ยวพาดูใกล้ๆนะครับ โอเคไปดูครับ หลังที่4ก็บรรยากาศติดคลองนะครับ ติดคลองลำกระโดงประมาณ2เมตรนะครับทำเขื่อนเสร็จแล้วนะครับ ทำเขื่อนเทคานแล้วนะครับ ติดคลองแล้วก็กำลังจะดึงสเตย์นะครับทำสเตย์ให้ด้วยนะครับ ก็มั่นคงแน่นอนนะครับ ไม่มีเอียงแน่นอนนะครับ เพราะว่าเราทำสเตย์นะครับ เนี่ยดึงสเตย์ตรงนี้เป็นเข็มนะครับ แล้วก็ดึงสเตย์นะครับ ทุกต้นเลยนะครับ ดึงทุกต้นเลย แล้วก็วันนี้แมคโครมาขุดหลุมเราจะทำ footing แล้วเนี่ยกำลังตีลายนะครับ ตีลายบ้านลายอะไรนะครับ ขุดหลุม footing เข็มมาเริ่มเลยนะครับ เข็ม I22 เข็มแบบ บ้าน2ชั้นนะครับ ลึก20 เมตรนะครับ เอาแบบ รากฐานเนี่ยต้องมั่นคงนะครับ บ้านต้องรากฐานมั่นคงนะครับ อยู่แบบเป็น100 ปีเลย นะครับ ก็หน้างานประมาณนี้นะครับ เริ่มสร้างหลังที่4แล้ว นะครับ หลังที่3ก็เริ่มติดบัวแล้วติดฝ้าแล้วนะครับ แล้วก็เริ่มเทคานรั้วแล้ว รั้วก็เริ่มทำแล้วนะครับ หลังที่2กำลังฉาบนะครับเพิ่งก่อเสร็จนะ กำลังฉาบอยู่ช่างกำลังน่าจะฉาบหลังบ้านอยู่มั้งนะครับ ก็เทคานรั้วแล้วนะครับ อะไรแล้วจับเตรียมแล้ว นะครับ หลังแรกนะครับ เดี๋ยวพาดูหลังแรกหน่อย หลังแรกก็ทาสีรอบแรกแล้วนะครับ ติดกระจกอลูมิเนียมแล้วนะ เหลือทำโรงรถหลังคาโรงรถนะครับ ตรงนี้จะมีหลังคาโรงรถ นะครับ เหลือหลังคาโรงรถแล้วก็ เหลือเทพื้นรอบบ้านปูกระเบื้องนะครับ ก็ใกล้จบแล้ว นะครับ ประมาณนี้รั้วฉาบเสร็จหมดแล้วนะครับ แต่ว่ายังไม่ได้ทาสีรั้ว ก็ประมาณนี้ครับ